สาม เอ็กซ์ ลบแปดเท่ากับสิบนะคะ ขั้นแรกเลยเราก็จะต้องย้ายลบแปดตัวนี้นะคะ มาด้านขวาค่ะ จากลบให้ย้ายมาบวกเนาะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ นะคะ เท่ากับสิบ แล้วก็ย้ายแปดมากลายเป็นบวกแปดนั่นเองเนาะ จากนั้นคิดเลขค่ะ กลายเป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับสิบแปดนะคะ สามคูณ x อยู่เราจะย้ายสามมามาหารนะคะ กลายเป็น x เท่ากับสิบแปด แล้วก็หารสามค่ะ x เท่ากับสิบแปดหารสามค่ะ สิบแปดหารสามเท่ากับหกนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นคำตอบของเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่วิวนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกการแก้สมการตัวแปรเดียวกันค่ะ ซึ่งปัญหาหลักเลยนะคะ เวลาที่เราแก้สมการแล้วแก้ไม่ได้หรือแก้ผิดนะคะ ก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะต้องย้ายอะไรก่อน ทุกคนรู้ว่าจากบวกย้ายไปลบจากลบย้ายไปบวก คูณย้ายไปหารหารย้ายไปคูณใช่ไหมแต่จะผิดตรงที่ไม่รู้ว่าจะต้องย้ายอะไรก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องนี้กันนะคะ อย่างแรกเลยลองดูข้อนี้ค่ะ สอง เอ็กซ์ ลบเก้าเท่ากับยี่สิบสามค่ะ อันนี้ต้องย้ายอะไรก่อนคะอ่ะถ้าไม่รู้นะคะ หลักการง่ายมากเลยก็คือให้เราดูฝั่งที่มี x นะคะ แล้วก็ลองคิดเลขดูค่ะ ถ้าวิถ้าเวลาเราคิดเลขนะ อะไรที่เราคิดทีหลังสุดห่าง x เยอะสุดอะให้ย้ายตัวนั้นก่อนค่ะ ข้อนี้ค่ะ ปกติเวลาเราคิดเลขก็ทำไงคะ เราเอาสองคูณ x ก่อนแล้วก็ค่อยค่อยลบเก้าใช่ไหมคะ ตัวนี้เราทำอันดับที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะลบเก้าเราทำอันดับที่อันดับที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวไหนทำทีหลังคะ ลบเก้าทำทีหลัง ถ้าลบเก้าทำทีหลังเราก็จะย้ายลบเก้าก่อนค่ะ ลบเก้าลบอยู่ต้องย้ายกลายเป็นกลายเป็นบวกเนาะ ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ สอง เอ็กซ์ ค่ะ ฝั่งขวา ยี่สิบสาม อยู่เหมือนเดิมค่ะ ย้ายเก้ามากลายเป็นบวกเก้านั่นเองค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็คิดเลขค่ะ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ยี่สิบสาม บวกเก้าได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบสาม บวกเก้าได้ สามสิบ สามสิบสอง เนาะ จากนั้นค่ะฝั่งซ้ายที่ติดกับ x มีแค่มีแค่สองเลขเดียวแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องย้ายสองตัวนี้แหละ สองมันคูณอยู่ให้ย้ายไปย้ายไปหารค่ะ x ของเราก็เลยเท่ากับ สามสิบสอง หารหารสองค่ะ สามสิบสอง หารสองได้ได้สิบหกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็คือลำดับการการย้ายข้างในการแก้สมการนะคะ ดูโจทย์ข้อต่อไป ข้อนี้ค่ะ เวลาเจอข้อแบบนี้เราทำอะไรก่อนคะ ปกติเวลาเราคิดเลขเราคิดในคิดในวงเล็บก่อนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเอา x บวกสี่ก่อนเนาะ อันนี้ทำลำดับที่หนึ่งเลยเนาะ จากนั้นทำไงคะ ก็ต้องเอาไปคูณสิ่งที่อยู่หน้าวงเล็บใช่ไหมคะ อันนี้ทำลำดับที่ลำดับที่สองใช่ไหมคะ แล้วสุดท้ายเราถึงจะมาลบห้าใช่ไหม ถ้ามีตัวเลขเนาะเราคิดในวงเล็บนะคะ แล้วเราก็คูณก่อน แล้วเราก็ค่อยมาค่อยมาลบทีหลัง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ทำสุดท้ายเนี่ยให้ให้ย้ายไปก่อนค่ะ ตัวแรกที่เราต้องย้ายก่อนก็เลยกลายเป็นเลขลบห้านั่นเอง ลบห้าย้ายไปทางขวากลายเป็นกลายเป็นบวกห้านะคะ ฝั่งซ้ายค่ะ อะไรที่ไม่ได้ย้ายก็ลอกลงมาค่ะ ฝั่งขวาค่ะสิบอยู่เหมือนเดิมค่ะห้าลบอยู่ย้ายมาย้ายมาบวกค่ะ ก็กลายเป็นสิบบวกห้านั่นเองค่ะ คิดเลขนิดนึงค่ะ ตอนคิดเลขเราก็ลอกฝั่งซ้ายเหมือนเดิมเนาะสิบบวกห้าได้ได้สิบห้าค่ะ จากนั้นค่ะไปดูฝั่งซ้ายที่มี x ค่ะ สามคูณกับวงเล็บเราคิดอะไรก่อนคิดในวงเล็บก่อนถูกไหมคะคิดในวงเล็บเป็นลำดับที่หนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเลขสุดท้ายที่คิดคือ อี สามตัวนี้ค่ะตัวนี้คูณทีหลังเนาะคูณทีหลังย้ายไปย้ายไปก่อนค่ะเพราะฉะนั้นตัวที่เราจะย้ายต่อมาก็คือเลขเลขสามตัวนี้ค่ะเลขสามตัวนี้ต้องย้ายมาย้ายมาฝั่งขวาค่ะพี่ย้ายเลยนะพี่จับย้ายมาอย่างนี้นะอ่าพอย้ายปุ๊บตัวนี้ก็หายไปนะคะเห็นไหมจากจากคูณย้ายมาย้ายมาหารค่ะแล้วคราวนี้คิดเลขค่ะสิบห้าหารสามได้ได้ห้าค่ะฝั่งซ้ายเราก็เลยเหลือแค่อะไรคะเหลือแค่ x บวกสี่เนาะเท่ากับห้าค่ะจากนั้นเหลือแค่ x บวกสี่แล้วมีเลขที่แปลกปลอมจาก x แค่เลขเดียวแล้วเราก็ย้ายตัวนั้นเลยค่ะบวกสี่ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นกลายเป็นลบก็เลยเหลือเป็น x เท่ากับห้าลบสี่นั่นเอง x เท่ากับห้าลบสี่ได้ได้หนึ่งนะคะเรียบร้อยเราก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องตามนี้เลยอ่ะลองดูตัวอย่างตัวต่อไปนะ โจทย์นี้ค่ะเวลาเราคิดเลขเราทำไงก่อนคะเราเอาลบห้าคูณ x ก่อนถูกไหมอันนี้ทำอันดับที่หนึ่งเนาะเสร็จแล้วเราค่อยเอาไปบวกกับ อี หก ที่อยู่ด้านหน้าของเรานะคะเพราะฉะนั้นเวลาย้ายต้องย้ายตัวไหนคะย้ายหกตัวนี้นะย้ายหกตัวนี้ไปก่อนนะหกตัวนี้มันทำอะไรอยู่คะข้างหน้ามันไม่มีเครื่องหมายบวกลบแต่จริงๆแล้วมันคือเลขมันคือเลขบวกหกเนาะเพราะเวลาเราคิดเลขนะเราลบห้าคูณ x แล้วบวกหกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหกตัวนี้มันมันบวกอยู่บวกอยู่ย้ายไปย้ายไปลบค่ะฝั่งซ้ายจะเหลือแค่ลบ ห้าเอ็กซ์ เท่ากับสี่สิบเอ็ดแล้วก็ลบหกนั่นเองก็กลายเป็นลบ ห้าเอ็กซ์ นะคะเท่ากับเท่าไหร่คะสี่สิบเอ็ดลบหกเหลือสามสิบห้าเนาะอ่าจากนั้นค่ะตัวที่คูณ x อยู่คือเลขคือเลขลบห้านะคะอันนี้ดูให้ดีนะมันคือลบห้าคูณ x นะคะไม่ใช่ห้าลบกับ x หรือไม่ใช่ x ลบกับห้าโอเคปะมันคือลบห้าคูณ x อยู่นะคะคูณอยู่ย้ายไปย้ายไปหารค่ะก็เลยเหลือกลายเป็น x เท่ากับสามสิบห้าแล้วหารด้วยหารด้วยลบห้าค่ะบวกหารลบได้ได้ลบเนาะพอได้ลบปุ๊บเราก็ใส่ลบไปเลยแล้วก็สามสิบห้าหารห้าได้ได้เจ็ดนะคะข้อนี้คำตอบของเราก็เลยตอบเป็น x เท่ากับลบเจ็ดนั่นเองค่ะอ่ะลองดูข้อที่ซับซ้อนขึ้นกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะ อ่ะข้อนี้ค่ะข้อนี้ทำไงคะเวลาเราคิดเลขเราทำไงคะเราเอาห้าคูณ x ก่อนถูกไหมคะเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาไปลบสองถูกไหมคะพอลบสองเสร็จเราก็เอามาคูณสามหน้าวงเล็บมันถูกไหมพอคูณเสร็จเรียบร้อยเราถึงจะเอาไปบวกสองด้านหน้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวที่ทำทีหลังสุดคือคือเลขสองตัวนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องย้ายไอ้สองที่อยู่หลังสุดเนี่ยไปอีกฝั่งนึงก่อนค่ะย้ายไปเลยจากบวกกลายเป็นกลายเป็นลบค่ะก็เลยกลายเหลือ สามเอ็กซ์ วงเล็บ ห้าเอ็กซ์ ลบสองเท่ากับ แปดแล้วก็ลบสองนั่นเองค่ะคิดเลขค่ะกลายเป็น สามเอ็กซ์ แล้วก็ ห้าเอ็กซ์ ลบสองเท่ากับแปดลบสองเหลือเหลือหกค่ะคราวนี้เราก็ดูแค่ที่เหลือตรงนี้เนาะที่เหลือตรงนี้อะไรทำหลังสุดคะอะไรที่อยู่ในวงเล็บอะเราทำก่อนอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวที่เราทำหลังสุดคือคือสามตัวนี้ค่ะเวลาคิดเลขเราจะคิดสามตัวนี้ทีหลังสุดเราก็เลยย้ายสามตัวนี้ไป ไปหารอีกฝั่งหนึ่งก่อนค่ะมันคูณอยู่ย้ายไปหารเนาะย้ายเลยเหลือ ห้า เอ็กซ์ ลบสองเท่ากับหกหารสามค่ะหกหารสามได้ได้สองนะคะตัวนี้ขอเปลี่ยนเป็นเลขสองนะคะจากนั้นฝั่งซ้ายของเราเหลือแค่นี้แหละเหลือแค่นี้อะไรทำหลังสุดคะ เวลาคิดเลขเราเอาห้าคูณ x ก่อนแล้วลบสองทีลบสองทีหลังเพราะฉะนั้นลบสองทำหลังสุดเราก็ต้องย้ายลบสองไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะย้ายเลยค่ะกลายเป็น ห้า เอ็กซ์ เท่ากับสองลบสองย้ายมาย้ายมาบวกเนาะกลายเป็นบวกสองนั่นเองอ่ะพอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ได้ว่า ห้า เอ็กซ์ ของเราเท่ากับเท่ากับสี่ค่ะพอได้ ห้า เอ็กซ์ เท่ากับสี่แล้วทำไงต่อคะห้าคูณ x คูณอยู่ย้ายมาย้ายมาหารค่ะก็เลยได้กลายเป็น x เท่ากับสี่ส่วนห้านะคะตัดไม่ได้ก็ค้างไว้แค่นี้ค่ะแล้วก็ตอบได้เลยอ่ะคราวนี้ลองดูข้อนี้ค่ะข้อนี้เวลาเราคิดเลขเราคิดยังไงคะเราก็ต้องคิดเอาสองคูณ x ลบห้าแล้วค่อยหารสามใช่ไหมคะสองคูณ x ลบห้าแล้วเอามาหารหารสามแสดงว่าสิ่งที่ทำทีหลังสุดคือหารสามเนาะตัวนี้ทำหลังสุดเราก็จะย้ายไปก่อนค่ะอ่าย้ายไปก่อนจากหารอยู่มันจะย้ายไปย้ายไปคูณนะคะฝั่งซ้ายเหลือแค่ สอง เอ็กซ์ ลบห้าค่ะฝั่งขวาก็เลยกลายเป็นสามคูณสามค่ะสามคูณสามได้ได้เก้าเนาะใส่เลขเก้าลงไปค่ะจากนั้นหน้าตาอย่างเงี้ยน่าจะคุ้นแล้วแหละเราเอาสองคูณ x แล้วลบห้าเราทำอะไรหลังสุดลบห้าใช่ไหมคะเราก็จะย้ายลบห้ามามาบวกที่ฝั่งขวานะคะเลยได้กลายเป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับเก้าบวกห้านะคะเลยได้เป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับสิบสี่นะคะจากนั้นทำไมคะสองคูณอยู่ย้ายไปย้ายไปหารเนาะ x ของเราเลยเท่ากับสิบสี่ส่วนสองหรือเท่ากับเจ็ดนั่นเองค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมไม่ยากเนาะถ้าเราไล่ลำดับได้ว่าอะไรทำหลังสุดให้ย้ายไปก่อนเราก็จะย้ายข้างถูกทุกรอบเลยนะคะลองดูข้อสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะข้อนี้นะคะ x บวกหนึ่งหารสองลบสี่สังเกตเวลาพูดไหมเราทำอะไรก่อนคะเอา x บวกหนึ่งก่อนหารสองแล้วเราทำอะไรทีหลังสุดลบสี่หลังสุดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวแรกที่เราต้องย้ายไปก็คือลบสี่ตัวนี้นะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งจากลบกลายเป็นกลายเป็นบวกค่ะฝั่งซ้ายจะเหลือแค่ นี้แล้วก็กลายเป็นสิบเอ็ดบวกกับสี่ค่ะสิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้านะคะขอเปลี่ยนเลขนี้เป็นเลขสิบห้าเลยเนาะอ่ะเสร็จแล้วตัวไหนทำหลังสุดคะฝั่งซ้าย x บวกหนึ่งหารสองตัวไหนหลังสุดหารสองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะย้ายหารสองตัวนี้จากหารต้องย้ายไปย้ายไปคูณนะคะหารย้ายไปคูณค่ะก็จะเหลือแค่ x บวกหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ย้ายมาคูณเรียบร้อยแล้วนะคะพอย้ายมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะได้ว่า x บวกหนึ่งของเราเท่ากับสามสิบนะคะจากนั้นย้ายเลขอะไรต่อคะ x บวกหนึ่งมีแค่บวกหนึ่งตัวเดียวแล้วเนาะบวกย้ายมาย้ายมาลบนะคะก็เลยเป็น x เท่ากับสามสิบแล้วก็ลบหนึ่งนั่นเองค่ะคำตอบของเราก็เลยตอบ ยี่ สิบเก้า นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือลำดับนะคะในการแก้สมการตัวแปรเดียวเนาะเลือกให้ดีว่าอะไรที่เราคิดเลข เวลาเราคิดเลขหรือทำหรือคำนวณค่าค่ะ เราทำทีหลังสุดอยู่ห่าง x มากที่สุดให้ย้ายตัวนั้นก่อนนะคะ ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมเลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ
สำหรับน้องๆที่มีปัญหากับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หรือบางคนไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่อยากเสริมความมั่นใจในวิชาคณิต เพื่อให้ได้คะแนนออกมาดีที่สุด พื้นฐานแน่นที่สุดสำหรับการสอบในอนาคต มาลงคอร์สเรียนออนไลน์ด้วยกันไหมคะ พี่จะเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะ ปรับพื้นฐานให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็พาทำโจทย์จริงค่ะ และจะมีการแนะนำจนกว่าเราจะทำโจทย์ได้นะคะในคอร์สนะคะจะมีโจทย์ให้ทำเยอะมากเลยค่ะ และภาษาที่ใช้สอนนะคะ ก็จะเป็นภาษาที่เป็นพี่สอนน้องนะคะ เน้นที่ความเข้าใจง่ายนะคะ และก็มีการยกตัวอย่างให้ดูด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ส่งคำถามมาถามได้ตลอดค่ะ พี่จะคอยแนะนำจนกว่าเราจะเข้าใจและทำข้อสอบข้อนั้นได้นะคะ ถ้าสนใจสมัครคอร์สเรียนนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ หรือ Facebook นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันในคอร์สเรียนนะคะ บ๊ายบาย